สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับ วันนี้ครูจะบรรยายเรื่อง วงเครื่องสายไทยนะครับ วงเครื่องสายไทยนั้นก็เป็น วงดนตรีประเภทหนึ่ง ซึ่งมีเครื่องดนตรีที่เป็นมีสายนะครับ มีสายแล้วอาจจะเป็นดีดด้วยสีด้วยตรงนี้เป็นหลักที่เราเรียกว่าวงเครื่องสาย นอกจากนี้แล้วก็จะต้องมีเครื่อง ดนตรีประเภทเป่าด้วยจำพวกขลุ่ยแล้วก็เครื่องกำกับจังหวะเข้ามาด้วยเช่นนี้ก็เรียกว่ารวมกันเข้าแล้วก็เรียกว่าวงเครื่องสายนะครับ ทีนี้วงเครื่องสายของไทยเรานั้น มีขึ้นมา มีหลักฐานปรากฏต่างๆขึ้นมาก็อยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ซึ่งวงเครื่องสายนี้ก็จะเรียกรวมๆว่าวงมโหรีเครื่องสายนะครับ ไม่ได้เรียกว่าวงเครื่องสาย โดยแยกเป็นเอกเทศเหมือนเช่นปัจจุบันนี้ แต่จะเรียกว่าวงมโหรีเครื่องสาย ซึ่งเป็นวงดนตรีที่ใช้ เพื่อการขับกล่อม เพราะว่าคำว่ามโหรีนั้นก็เป็นการขับกล่อมวงเครื่องสายเองก็เป็นการขับกล่อมได้ด้วย แต่ว่าเป็นวงมโหรีเครื่องสายนั้นใช้ ขับกล่อมสำหรับกลุ่มชาวบ้านนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ได้เรียนในตอน ต้นๆไปแล้วว่าประวัติของวงมโหรีตั้งแต่สมัยอยุธยามาจนถึงรัตนโกสินทร์นั้น ก็ทำให้เราทราบว่า วงเครื่องสายนั้นก็ได้ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเนี่ยก็เมื่อตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ที่ 6 มาเนี่ยก็เริ่มจะแบ่งประเภทออกมาเป็นชัดเจนแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้รับอิทธิพลมาจากชาติตะวันตกมาด้วยก็อย่างเช่นสมัยรัชกาลที่ 6 ก็มีวงเครื่องสายฝรั่งหลวงอะไรเช่นนี้โดยใช้คนจากในกรมพิณพาทย์นั้นเป็นครูอะไรต่อมีอะไรหลายๆท่านร่วมมากจำนวนมากกว่า 20 คนนะครับ มาเรียน เครื่องสายฝรั่งแต่ว่าเขาบอกว่าจะเรียนได้ภายใน ได้ภาย 3 เดือน แต่ว่าก็เอามาเรียน ก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ถนัดกับการที่จะอ่านโน้ตอะไรอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้วงเครื่องสายของเรานั้นก็จะมีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน ดังนี้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีที่มีสายอย่างละชนิด มีซออู้สะด้วงเจเข้มีขลุ่ยเพียงออมีโทรมนา มีฉิ่งอย่างนี้เป็นต้น อันนี้นะครับก็เรียกว่าวงเครื่องสายเครื่องเดี่ยว ก็ใช้ในงาน ขับกล่อมใช้ในงานมงคลต่างๆ ได้เหมาะที่จะเล่นใน ที่ระโหฐานก็คือที่ไม่ได้กว้างขวางเป็นที่ในอาคารสถานที่เช่นนี้ก็ใช้ได้นะครับ นี้ ในลำดับต่อมาก็คือวงเครื่องสายไทยเครื่องคู่ วงเครื่องสายไทยเครื่องคู่นั้นก็ชัดเจนว่าเริ่มมี จำนวนเครื่องดนตรีมาเป็นอย่างละสองทีนี้ก็ มันก็สามารถมองไปดูในลักษณะนัยยะว่า เครื่องมีสองชิ้นเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์เพื่อการใด ในทัศนคติมุมมองครูนั้นอย่างที่เคยบรรยาย ในวงมโหรีนั้นเชื่อว่าการที่มีเป็นคู่กันนั้น มีวัตถุประสงค์เพื่อในการให้เกิด สีสันของเครื่องดนตรีหรือการประสานเสียงในสูงต่ำเช่นกุยหลิบก็มีกุยพิงออมีกุยหลิบนี้เข้ามาหรือว่าในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นก็มีการสร้างระนาดทุ้มระนาดมีระนาดทุ้มเพื่อให้มาคู่กับระนาดเอกแล้วก็ ฆ้องวงเล็กมาคู่กับฆ้องวงใหญ่เช่นนี้ก็เพื่อให้มีโทนเสียง ทุ้มเสียงแหลมเสียงสูงอย่างนี้เป็นต้นถูกไหมครับหรือว่าในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นก็มีการสร้างระนาดทองขึ้นมาให้เป็นคู่กันก็คือต้องการในเรื่องของโทน color และ texture ของเสียงที่เกิดจากตัว material วัสดุที่ทำถูกไหมครับที่เป็น wood bar เป็น metal bar เช่นนี้เพราะฉะนั้นถ้ามองดูในปัจจุบันนั้นว่าถ้าวงเครื่องสายเพิ่มเข้าไปอย่างละ2ชิ้นนั้นมันก็ต้องให้สอดรับสอดคล้องกันหรือเปล่าว่าควรจะต้องเป็นที่มันมีขนาดเล็กกว่าที่เราครูเคยนำเสนอว่ามันจะต้องเป็นซอด้งหลิบซออู้หลิบจะเข้หลิบอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรก็นำเสนอไว้แต่ถ้ามองอีกนัยยะหนึ่งว่าการที่มีอย่างละสองนั้น ที่มีขนาดเท่ากันนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าต้องการให้เสียงมันเพิ่มดังมากขึ้นนั่นเองในยุคนั้นก็อย่าลืมว่า ถ้ามองในมุมปัจจุบันก็ว่าเอามันไม่จำเป็นเพราะว่าอะไรมันมีเครื่องขยายเสียงถูกไหมครับแต่ว่า อย่าลืมว่าในสมัยนั้นไม่มีเครื่องขยายเสียงการที่ใช้เครื่องดนตรีจำนวนมากอาจจะช่วยในเรื่องของการเสียงดังด้วยก็เป็นได้ก็มี2นัยยะก็คือ มันควรจะเป็น2นัยยะถ้ามองใน2นัยยะแต่มันก็มีความ นำเสนอย้อนแย้งอยู่ว่ามันก็ควรจะ เป็นลักษณะซออู้หลิบด้วงหลิบหรือจะเข้หลิบที่มัน มีนัยยะที่ว่า ในเรื่องของการผสมเสียงโทนเสียงสูงเสียงต่ำเพื่อเกิด tone color ต่างๆอันนี้นำเสนอไว้แต่ในปัจจุบันนั้นก็คือ ใช้ซอด้วงขนาดปกตินี่แหละซออู้ปกติจะเข้2ตัวแล้วก็แต่ว่าขลุ่ยเพียงอแล้วก็ขลุ่ยหลิบตรงนี้เครื่องกำกับจังหวะก็ยังคงเป็นเช่นเดิมอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดู อีกวงหนึ่ง ก็คือวงเครื่องสาย มีเครื่องเดี่ยวเครื่องคู่แล้วก็วงเครื่องสายปี่ชวานะครับ วงเครื่องสายปี่ชวานี้ เป็นวงเครื่องสาย ชนิดพิเศษนะครับ วงเครื่องสายปี่ชวา ไม่ได้จัดว่าเป็นวงเครื่องสายผสมนะครับ วงเครื่องสายผสมนั้นมีอีกต่างหากก็คือวงเครื่องสายที่ เอาเครื่องดนตรีต่างชาตินั้นมาผสมแต่ว่า ทำไมวงเครื่องสายปี่ชวาไม่ได้เรียกวงเครื่องสายผสมก็มีที่มาที่ไปอยู่เหมือนกันนะครับว่าเพราะมันเกิดจากการวงดนตรีสองวงมาผสมรวมกันนะมันมีอะไรบ้างเรามาดูว่าเช่น ว่า เกิดจากการบรรเลงผสมกับเครื่องสายกับวงกลองแขกนะครับแล้วก็ไม่ใช้โทรมนาแต่ จะใช้ ขลุ่ยหลิบแทนขลุ่ยเพียงออนะครับแล้วก็ใช้กลองแขกเข้ามาแทนนะครับ ที่ต้องใช้ กลองแขกเพราะว่าเสียงปี่ชวานั้นมันดังโทรมนาควบคุมจังหวะได้ ไม่ดีเท่าเพราะเสียงเบากว่าทีนี้ วงกลองแขกเนี่ยมันเป็นยังไงก็จะอยากที่อธิบายให้ลูกศิษย์ ได้รู้ก่อน เพราะบางทีมันในตำรับตำราอื่นก็ไม่ได้เขียนไว้นะครับมันก็เป็นเรื่องที่ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าไกลตัวเนาะ แม้กระทั่งเครื่องดนตรีบางอย่างว่าในอดีตดูจะใกล้ครูเพราะว่าครูสอนดนตรีแต่ว่าสำหรับลูกศิษย์ ที่ฟังอยู่ตรงนี้หลายคนก็มาจากต่างคณะมันก็ไกลมากเพราะว่า ไม่ได้ เกิดมาในยุคนี้มันไม่ได้มีให้อยู่ในชีวิตประจำวันมันเถอะที่มันไกลหน่อยหนึ่งเป็นยังไงกลองแขกของไทยเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันอยู่ทั้งหมด2อย่างก็จะอันแรกก็คือกลองมาลายูแล้วก็ชื่อว่ากลองแขกเฉยๆนี่แหละนะทีนี้มาดูว่ากลองมาลายูนี่มันเป็นยังไง ในกลุ่มกลองที่เป็นกลองสองหน้าเช่นนี้ทรงกระบอกเช่นนี้มันของไทยนั้นอันที่จริงแล้วถ้านับไปมันก็จะมีอยู่3อย่างก็จะมี กลองแขก กลองมาลายูและกลองชนะไอ้3กลองนี่คือลักษณะคล้ายกันเลยนะผิดกันแต่ว่าคือมีขนาด สั้นกว่าเล็ก มันก็ไม่เล็กเพราะว่า ถ้ากลองแขกนี่ก็จะยาวหน่อยแต่ว่าก็จะเพรียวหน่อยแต่พอมาเป็น มาลายูนี่ก็จะแคบลงมาแต่ว่า ก็จะอ้วนมาหน่อย และกองชนะนี่ก็เตี้ยลงมาหน่อยแต่ว่าก็จะอ้วนออกมาหน่อยก็จะอ้วนป้อมอย่างเงี้ย เรียงตามลำดับเช่นนี้แต่ว่าคือที่เป็นในกลุ่มตระกูลกลองแขกเนี่ยก็คือกลองมาลายูอยู่แล้วก็ กลองแขกที่ใช้อยู่กลองมาลายูเนี้ย ขึ้นหนังสองหน้า แล้วก็ นิยมร้อยโยง เล่งเสียงด้วยหนังไอ้ตรงอย่างเงี้ยคล้ายๆกันอย่างเงี้ยคือร้อยโยงด้วยหนังแล้วก็จะมีไม้งองอขึ้นมาแล้วก็ใช้ตีไม้เช่นนี้คนดนตรีไทยเขาเรียกว่าไม้ดีดกลองก็ไม่รู้ว่า ยังไงทำไมถึงได้เรียกว่าไม้ดีดกลองนะครับก็เรียกว่าเป็นไม้ดีดกลองงอขึ้นมาแล้วก็ คือ กลองมลายูเนี่ยก็มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วเพราะว่าในสมัยอยุธยานั้นก็จะมีกองอาสาของทหารต่างๆนั้นเข้ามาเพราะว่าเราได้เขาไปเมืองขึ้นมามีลาวมีแขกมีเขมรมีมาลายูเข้ามาแล้วก็ มีการผสมวงของเขาก็คือจะใช้กองมาลายู4ใบ4ใบนะครับผสมกับปี่ชวาซึ่งอยู่ในมือของครูนี่เห็นไหมครับว่าปี่ชวา ตรงนี้เขาเรียกว่ากระบังลมตรงนี้ ของไทยเราเนี่ยทำจาก ปัจจุบันนี้ทำจากกะลามะพร้าวเป็นป้องกันไว้ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย ถ้าว่ามาจากของแขกจริงไม่จริงของชวาของฝั่งมาลายูจริงเนี่ยไปดูที่ ฝาผนังไอ้ที่เขาปูนปั้นจำหลักของเขมรเนี่ยก็จะมีเครื่องดนตรีตระกูลอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะทำจากเขาสัตว์เป็นแหลมๆให้ปิดไปอย่างนี้ก็ยังมีภาพติดอยู่ก็มีเหมือนกันมีมานานแล้วแหละไอ้อย่างเงี้ยก็ถ้าจะชัดเจนว่าคือเราก็เรียกว่าปี่ชวาเราก็รับเขามาจริงๆจากชวาตรงนี้ คนไทยนั้น เอาอะไรของใครมาเราก็ว่าไปตามจริงเลยเราไม่ได้ ให้เกียรติเขาเราไม่ได้คิดว่าเราจะเอามา ไปเอาเข้ามาแล้วก็ เนียนๆมาทำเป็นของตัวเองไม่ใช่คนไทยนั้นเป็นคนซื่อตรง รับอะไรของเขามาเพลงภาษาต่างๆคือถ้า ไปเอาทำนองเขามาก็ ดัดแปลงต่างๆก็ยังคงให้เกียรติเขาอยู่ถูกไหมครับก็ยังเรียกว่าปี่ชวากลองแขกกลองมาลายูเช่นนี้ ก็ยังว่าไปตามนั้นทีนี้พอเอามาแล้วกลองมาลายู4ใบแล้วก็ปี่ชวา1เราแล้วก็จะมีฆ้องเหม่งอีกอันหนึ่งฆ้องเหม่งเนี่ย ที่มี ปรากฏหลักฐานให้เห็นรูปภาพต่างๆหรือของจริงที่เขาใช้เนี่ยมันเขาในตำราบอกว่าเป็นฆ้องนั่นแหละครับแต่ว่าเนื้อหนาหน่อยหนึ่งแล้วก็ใช้ตีด้วยท่อนไม้เนี่ยมีภาพขึ้นให้ดูมีขนาดย่อมๆหน่อยเดิมทีนั้น วงกองมลายูนั้นก็จะใช้ในกระบวนพยุหยาตราก็โดยพวก อาสามลายูนั้นเป็นคนตีแล้วก็มีปรากฏหลักฐานในโครงพยุหยาตราพวงเพชรได้กล่าวไว้ว่า มลายูยุรญาติของเคียงขนานกระทุ่มกลองเสียงบรรสารเพล่งพลิ้วปีเปี่ยวเป่าเสียงหวานเวงเวกตามขนาดในริ้วอยู่หน้าพังเลยอันนี้ก็ชัดเจนว่าเพราะว่าแต่งขึ้นในราวๆปลาย อยุธยาธนบุรีตรงนี้พระยุหยาตราพวงเพชรก็ยืนยันได้ว่าเอาเป็นชาวมลายูเป็นคนตีกลองมลายูนั่นเองแล้วต่อมาก็นำ กองมาลายูกับปีชวาไอ้ฆ้องเหม่งนี่นะมาใช้ประกอบกระบวนแห่คเชนทรัตน์วสนานนะครับแล้วก็แห่พระบรมศพและพระศพเจ้านายแต่ไปไปมาๆนั้นก็เป็นยังไงเอาไปใช้เฉพาะในงานศพเท่านั้นเองนะครับแล้วทีนี้ก็ แล้วก็ถัดมาบางเราก็เรียกไอ้วงเช่นนี้ว่า วงกลองสี่ปีหนึ่งก่อนไอ้คำว่ากลองสี่เนี่ยเดิมทีมันอาจจะต้องเป็นของ กลองมาลายูก่อนนะครับแล้วเป็นปีชวานี่ว่ากลองสี่ปีหนึ่งภายหลังนั้นก็ได้ลดจำนวนปีชวาจากสี่ใบนั้นออกเป็นสองบางทีก็เอาไปเข้ากับทำเป็นเพลง อยู่ในวงบัวลอย ปีวงนางหงส์ด้วยนะครับเอาเข้าไปในวงนางหงส์ก่อนนะครับแต่ว่า บัวลอยและนางหงส์สองวงนะ แต่ว่าพอเอาไปวงไปบรรเลงในวงปี่พาทย์นางหงส์เป็นยังไงก็ไม่ใช้ฆ้องเหม่งแล้วเพราะว่า ในวงปี่พาทย์นั้นมีฆ้องอยู่แล้วมีฆ้องมงมีฆ้องบุงอยู่แล้วก็ไม่ใช้ นะครับอันนี้ก็คือว่าที่มาที่ไปของกลองมาลายูนะครับ เดิมทีก็ใช้ในพระราชพิธีในกระบวนพระยุตาปกตินั่นแหละทีนี้ไปไปมามาเลยแล้วก็ลงท้ายว่าไปใช้เฉพาะอยู่ที่ในงานศพเท่านั้นอันนี้ก็ หลังๆมาภายหลังมาก็เลยไม่ใช้กันเลย ก็เลยไปใช้แต่พ่อกองแขกทีนี้มาดูก่อนหน้านั้นทีนี้มาดูกองแขกกลองแขกนั้นน่ะ ก็เป็นกลองสองหน้าเช่นเดียวกันแต่จะใช้ตีด้วยมือ ใช้ตีด้วยมือไม่ได้ใช้ไม้ดีดแล้วก็ อดีตเนี่ยเขาก็จะใช้หวายหมดเลย ถ้าหวายเหมือนกันเหมือนกับกลองชนะถ้าเราไปดูกลองชนะที่อยู่ใน พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร หรือในภาพถ่ายเก่าๆเมื่อเราไปดูหรือไปเห็นกับตาหรือซูมภาพเข้าไปดูเนี่ยตรงขอบอะไรต่างๆตรงนี้เขาก็ใช้ไม้พันแล้วก็หวายพันๆหมดเลยเป็นหวายทั้งหมด หวายเนี่ยมันมีคุณสมบัติดีอย่างหนึ่ง ในโลกมุสลิมต่างๆเขาก็ใช้หวายหมดเลยอย่างเช่น กองเกินดังอะไรต่างๆอะไรของเขาหรือโทนของภาคใต้เนี่ย หวายนี่ดีว่าคือหนึ่งมัน ตึงแล้วตึงเลยตึงแล้วไม่หย่อนไม่ต้องขึ้นหวายมีแต่ตึงไปข้างหน้าโดนความชื้นก็ไม่หย่อน นะแต่ว่าคือถ้าจะเอาให้ตึงๆมากเนี่ยมันดึงมากก็ขาดเหมือนกันก็ไม่ไหวแต่ก็อย่าลืมว่าอดีตเนี่ยเขาก็ตึงพอดีไม่ได้ตึงแบบ โลกแตกเหมือนทุกวันนี้ที่ตึงเอาจน จะเอาดังเท่าเครื่องเสียงนะก็ ตึงเกินไป สังเกตว่าเครื่องหนังเครื่องหวายเวลาที่เราใช้อยู่ตามบ้านเราโต๊ะหนังเก้าอี้หวายอะไรต่างๆเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยตอนที่เปียกๆมันดึงมันก็จะดึงง่ายมันแล้วมันตึงพอมันระเหยปุ๊บแห้งปุ๊บมันก็อยู่เลยมันก็จะตึงไม่หย่อนถ้าจะขาดอีกทีหนึ่งก็คือมันเปิดแล้วขาดไปเลยอันนี้คือข้อดีของหวายมันเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งกลองแขกอะไรต่างๆเขาก็ยังใช้หวายอยู่แต่ทุกวันนี้ก็เป็นหนังหมดแล้วเพราะหวายก็คงจะหายากหวายที่ขนาดใหญ่ๆเนี่ยที่หวายก็มีหลายพันอีกนะหวายมีหลายพันแล้วแต่ละพื้นที่อีก กองแขกนั้น ก็มีใช้มาพร้อมๆกันนะก็ สมัยอยุธยาพร้อมกับมลายูเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นว่ากองแขกนั้นเขาก็ใช้กับเป่า คู่กับปี่ชวาเหมือนกันแล้วฆ้องโหม่งที่ไม่ใช่ฆ้องเหม่งนะก็อาจจะเป็นฆ้องโหม่งปกตินี่แหละแล้วก็ตีเหมือนกับวง อะไรนะ โนบัตของโนบัตที่เป็นของไอ้มาเลเซียตรงนั้นก็ใช้ของเป็นแบบนั้นตีของวงโนบัตเนี่ยคล้ายๆกันทีนี้ แต่ว่าเจ้าวง กลองแขกปี่ชวาเนี่ยเขาจะใช้เฉพาะประกอบการแสดงเท่านั้นก็จะมีรำกิจลำกระบี่กระบองประกอบการชกมวยนะครับหลังๆมาเนี่ยก็เลยถึงเอามาเข้าขบวนเสด็จพระยุหยาตราเพราะอะไรครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ารังเกียจกองมลายูเพราะว่ากองมลายูนะแห่นั่นแห่นี่ลงท้ายไปแห่งานศพก็เลยพลอยรังเกียจกรมพระยาดำรงกับกรมพระยาฤทธิ์ถ้ามี จดหมายโต้ตอบกันท่านก็ได้พูดว่าก็สุดท้ายแล้วคงจะเป็นอย่างสันนิษฐานว่าพลอยรังเกียจกองมลายูตรงนี้ก็เลยเอา ในที่เป็นมงคลต่างๆก็เลยใช้ กลองแขกวงกลองแขกปี่ชวาเนี่ยนี่แทนนะครับและทีนี้ก็ เขาใช้ประกอบอะไรบ้างชกมวยก็มีในภาพเห็นไหมนะมีแล้วก็มีกระบี่กระบองในภาพสมัยรัชกาลที่5แล้วก็มาใช้ในขบวนพระยุหยาตราแล้วก็เป็นเครื่องประโคมในพระราชพิธีคู่กับปี่พาทย์เวลา ทางชลมารคต่างๆเนี่ยก็จะมีวงอย่างนี้เข้าไปภายหลังก็ได้ใช้ฉิ่งเป็นเครื่อง กำกับจังหวะแทนโหม่งแล้วก็เรียกวงบรรเลงชนิดนี้ก็ว่าเรียกว่าวงกลองแขกหรือกลองแขกปี่ชวา เมื่อมาถึงในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วนะครับก็ได้มีผู้ที่ ได้คิดนำเอาวงกองแขกหรือวง กองแขกปี่ชวานั้นมารวมกับวงเครื่องสายนะครับแล้วก็ได้นำโทนกับลำมนาออกอย่างที่ครูบอกไปแล้วว่าคือเสียงมันเบาไม่ได้ยินก็ใช้กลองแขกเข้ามาส่วน ขลุ่ยเพียงออเดิมทีที่มีอยู่นั้นก็มันไม่สะดวกทางก็เป็นทางไม่สะดวกแล้วมันต้องเพราะมันเป็น วงทั้งหมดจะต้องใช้ทางบันไดเสียงทางชวาก็จะต้องเปลี่ยนเป็นขลุ่ยหลิบเข้ามาแทนเพราะว่า มันเหมาะและมันสะดวกแก่ผู้เป่าด้วยส่วนซออู้และซอด้วงนั้นก็ในการปรับตั้งเสียงเองก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยเทียบเสียงใหม่ทั้งสองสายให้เป็นทางชวาเพราะว่า มันไม่สะดวกแล้วก็จะไม่ได้ยินเลยถ้าไม่ตั้งเป็นเสียงทางเสียงชวาใหม่หมดนะครับทีนี้ ก็ รวมกันเข้าก็เลยเรียกวงประเภทนี้ว่า วงกลองแขกเครื่องใหญ่ แต่ในปัจจุบันนี้ก็จะนิยมติดเป็นภาษาติด เป็นภาษาตลาดติดปากว่าเป็นวงเครื่องสายปี่ชวานะครับ ซึ่งก็ เป็นวงเครื่องสายที่ จัดว่าเป็นวงเครื่องสายพิเศษอีกประเภทหนึ่งครูไม่จัดว่าเป็นวงเครื่องสายผสมเพราะว่าเป็นการเอาวงดนตรีสองวงมารวมกันก็เลยต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันก็เรียกว่าวงเครื่องสายปี่ชวาหรือวงกลองแขกเครื่องใหญ่ นั่นเองนะครับทีนี้เอาล่ะทีนี้ว่า วงเครื่องสายปี่ชวานั้นจะต้อง นักดนตรีที่บรรเลงนั้นจะต้องเป็นนักดนตรีที่มี ไหวพริบจะต้องคือฝีมือจัดจ้านว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็จะต้อง มีฝีมือแล้วก็คนฉิ่งคนเครื่องกำกับจังหวะฉิ่งคน กลองอะไรต่างๆก็จะต้องเป็นคนที่มีสมาธิดีมากเพราะแนวในการบรรเลงวงเครื่องสายปี่ชวานั้นน่ะก็จะ รวดเร็วนะครับรวดเร็วภาษา ศัพท์สังคีตเขาเรียกว่าบรรเลงไหวคำว่าไหวนี่คือเล่นได้เร็วนะครับเร็วชัดเจนแล้วก็ ขนบในการบรรเลง วงเครื่องสายปี่ชวานั้นเขาก็จะมีโหมโรงเฉพาะกิจเฉพาะการของเขามีเพลงบรรเลงเฉพาะเขาเช่นเพลงเรื่องชุมสมุนเพลงโฉลกเพลงเกาะเพลงระกำหรือมีสลมงสลมาอะไรต่างๆอะไรพวกนี้ก็จะเป็นเพลงเฉพาะสำหรับวงเครื่องสายปี่ชวานะครับ นอกจากการบรรเลงเนี่ยต้องใช้นักดนตรีที่มีฝีไม้ลายมือแล้วนะ ผู้ฟังเองก็จะต้องมีพื้นฐาน ทางดนตรีบ้างเพราะฟังบางทีการไม่คุ้นเคยเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจว่าฟังเอาตรงไหน เพราะว่าบางทีการฟังเพลงของคนเราเนี่ยมันก็จะต้องมีพื้นฐานอยู่เหมือนกันเพราะเพลงบางอย่างเนี่ยเป็นเพลงที่ฟังมีวัตถุประสงค์ในการฟังดูความแม่นยำดูหลักการประพันธ์อะไรต่างๆเหมือนกับเวลาเราดู ซิมโฟนีต่างๆหรือวงออเคสตราของตะวันตกเช่นนี้เราก็จะต้องมีการเรียนก่อนเบื้องต้นเพื่อให้เข้าใจว่าฟังความงดงามของเพลงบางทีอยู่ตรงไหนนะครับจะต้องมีการ ปลูกฝังหรือมีการเรียนรู้เหมือนกันว่าความงามบางอย่างจะเกิดจากการเรียนรู้เหมือนกันถูกไหมครับอันนี้ ก็สำคัญมากบางที ความงามบางอย่างไม่ได้ว่า พบหรือสัมผัสครั้งแรกเราจะไพเราะเลยเหมือนอาหารเหมือนกันบางคนก็รับประทานครั้งแรกก็ใช่ว่าจะประทับใจหมดเลยแต่ว่า พอลองรับประทานครั้งที่2ครั้งที่3แล้วก็มีการอธิบายถึงประวัติความเป็นมาและความสำคัญคุณค่าของสิ่งนั้น ก็จะทำให้ ผู้บริโภคใช้คำว่าผู้บริโภคก็แล้วกันว่าเสพทุกอย่างที่เราเป็นผู้บริโภคเข้าใจและเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นอันนี้ก็สำคัญมากอันนี้ก็เล่าให้ฟังก็จะต้องมีพื้นฐานในการฟังเช่นเดียวกันนะครับ ในวงเครื่องสายปี่ชวานั้นก็จะเห็นภาพว่ามีสะอู้สะด้วงถูกไหมครับมีเจเข้มีคุยหลิมปี่ชวามีฉิ่งมีกลองแขกอันนี้ก็เป็นแบบเดี่ยวๆถ้าต้องการให้ มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นก็ทำเป็นเครื่องคู่ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นที่จะต้องใช้ปี่สองเรานะครับเอาสะอู้สะด้วงอย่างสองเจเข้อย่างละสองอะไรอย่างนี้ ก็ได้ก็พอแล้วถ้าต้องการเพิ่มให้มันดังขึ้นผสมวงเป็นเครื่องคู่ก็ได้ ต่อมาก็เมื่อสมัยรัชกาลที่5มานี้ก็ เริ่มมีวงดนตรีเริ่มมีวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามามากนะครับก็คิดว่าจริงก็มีการนำเครื่องดนตรีจากต่างชาติเข้ามาผสมแล้วล่ะนะครับก็เรียกว่าวงเครื่องสายผสมนะครับ และทีนี้ ก็หากเอา เครื่องสายหรือเอาเครื่องดนตรีตะวันตกหรือเครื่องดนตรีของชาติอื่นมาผสมก็ให้เรียกว่าวงเครื่องสายผสมเครื่องดนตรีนั้นๆเช่นเอาขิมเนี่ยมาบรรเลง ร่วมอยู่ในวงเครื่องสายก็เรียกว่าวงเครื่องสาย ผสมขิมนะครับที่ หลักๆหลังๆมาบอกว่า วงเครื่องสายผสมขิมนั้น จะต้องไม่มีจะเข้ที่จริงแล้วครูบาอาจารย์ท่าน ก็ให้เหตุผลว่าที่จริงหลักๆแล้วไม่ได้ใช่ว่าอย่างอื่นหรอกแต่คือจะเข้เนี่ยมันก็หาคนดีดยากอยู่บางทีพอมาเล่นรวมๆกันไปแล้วก็หลังๆมาจะเข้หาคนเล่นยากว่าตีขิมมันก็ตีได้ฝึกหัดได้ง่ายกว่าก็ เลยไม่ไปมาก็เลยไม่มีจะเข้ด้วยก็เลยมีเฉพาะขิม นะครับที่จริงก็สามารถบรรเลงร่วมกันได้นะครับตั้งเสียงดีๆอะไรแต่ไม่ดีบรรเลงให้ดีๆก็ไม่ได้ สั่งคนดนตรีว่ามันเสียงมันกัดกันที่จริงก็ถ้าเล่นไม่ดีมันก็กัดกันแหละครับก็มีส่วนด้วยแหละมันก็มี2เหตุผลเนาะเหตุผลหนึ่งว่า เดิมที่มันไม่มีคนเล่นจะเข้อะไรอย่างนี้ก็ เอาขิมมาเล่นไปไปมาๆก็เลยไม่เอาจะเข้แล้วก็เลยพอเป็นว่าจะเข้หลุดออกไปจากวงแล้วก็มาให้อาจให้เหตุผลอื่นว่าในเรื่องของความไม่กลมกลืนของเสียงอันนี้ก็ ครูเองก็เห็นด้วยทั้งสองเหตุผลนะฮะอันนี้ก็มาเสนอไว้ มันก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองอย่างก็นำเสนอไว้ลูกศิษย์ไว้ก็อาจเป็นไปได้เพราะบางอย่างมันก็มีเหตุผลอาจจะใช่ทั้งสองหรือถูกผิดอย่างหนึ่งหรือถูกทั้งสองก็ได้นี่ก็มาอธิบายให้ลูกศิษย์ฟังนะครับ ไอ้เครื่องสายผสมขิมเนี่ยมีขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับถ้าเป็นของหลวงเนี่ยท่านเป็นในวงของหลวงเนี่ยก็คือในตำรับตำราก็ว่าคุณมนตรีตาโมทเป็นคน ได้นำเอาเข้ามาตีก่อนก็กลายเป็นวงเครื่องสายผสมขิมแต่ว่า คือประวัติของขิมเนี่ยมีบอกว่าน่าจะมาตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็คือตั้งแต่การที่หนึ่งที่สองมาแล้วก็เป็นขิมมาแต่ว่าเป็นขิมจีนซึ่งก็ นำเข้าหมดเลยมากับเรือสำเภาแล้วก็มาปรับสายให้ใหญ่ขึ้นหน่อยมาปรับน้ำเสียงให้มันเหมาะสมกับคนไทยตรงนี้ซึ่งในเรื่องของขิมนั้นเราก็ได้กล่าวไว้แล้วในเรื่องของขิมโดยเฉพาะเป็นเอกเทศไปแล้วนะครับอันนี้ว่าได้เรื่องเครื่องสายผสม นะครับแล้วก็มีวงเครื่องสาย ผสมอีกประเภทหนึ่งที่ควรจะต้องพูดไว้ในคลิปนี้ก็คือ วงเครื่องสายผสมเปียโน เขาบอกว่าผสมเปียโนนี่ก็น่าจะมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้วแหละแต่ว่าคือเด่นชัดแล้วก็มีชื่อเสียงเป็นของหลวงนี่ก็น่าจะเป็นวงของพระสุจริตสุดาเป็นพระสนมเอกใน รัชกาลที่6พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือ ท่านชื่ออีกคือเปรื่องสุจริตกุลนะคะก็มีชื่อในชื่อว่า วง คณะนารีศรีสุมิตรเนี่ยก็เป็นวงเครื่องสายผสมเปียโนที่มีชื่อเสียงในช่วงพุทธศักราช 2465 ถึง 2480 ตรงนี้ก็มีชื่อเสียงมากนะครับ บางทีเนี่ยเขาก็มีการเอามาเล่นรวมวงเป็นวงเครื่องสายผสมนะครับต่างๆเช่นวงเครื่องสายผสมคณะเตชนะเสนีเห็นไหมครับในรายการการทัพภาษาลาช่อง 4เนี่ยก็ในนั้นก็จะมี มีอะไรมี ขิม มีผสมขิมมีไวโอลินใช่ไหมครับ มีออร์แกนเป็นเครื่องลมเท้าเหยียบให้เกิดหมุนลมแล้วก็เป็นนิ้วเหมือนคล้ายๆเปียโนแต่ว่าเท้าเหยียบปั๊มลมอะฮะตรงนี้เห็นเป็นภาพอยู่เห็นไหมครับครูก็มีออร์แกนมาให้ดูเห็นไหมครับเป็นภาพคล้ายๆกับเป็นมีลิ่มคล้ายๆกับเปียโน ทีนี้ก็วงเครื่องสายเนี่ยก็จะมีนอกจากเครื่องดนตรีที่กล่าวมาแล้วก็จะมีเครื่องดนตรีประเภทประกอบจังหวะเพื่อให้เกิด อรรถรสมากขึ้นในการประกอบเป็นเพลงภาษาต่างๆนั้นๆเช่น เราก็ใช้กลองเวลาเล่นเพลง สำเนียงภาษาฝรั่งแล้วก็ใช้กลองมะลิกันหรือเบสกลองเบสใหญ่ๆกลองใหญ่ๆเวลาเขาอยู่ในขบวนพาเหรดนะก็ใช้ได้ก็มีถ้าออกเป็น สำเนียงพม่าก็จะใช้กลองยาวหรือถ้าออกภาษาตะลุงก็จะใช้โทนหรือทับกับกลองชาตรีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเขมรก็ใช้ทับหรือโทนก็ได้นะครับ ทั้งหมดนี้ว่าด้วยเรื่องวงเครื่องสายของไทยนะครับซึ่งก็มีบทบาทและมีความสำคัญอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คนชาวสยามมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วก็ได้มีการพัฒนา ปรับปรุง รูปแบบการผสมวงตามยุคตามสมัยมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับ หาก ท่านนี้หากนักศึกษามี ข้อสงสัยหรือคำถามเกี่ยวกับเรื่องของวงเครื่องสายไทยที่ครูได้บรรยายมาในวันนี้ก็สามารถ ฝากข้อความหรือฝาก คำถามได้ที่ ห้องเรียนออนไลน์ของเราที่ครูสร้างไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ